สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับนี่ก็ มาพบกับผมคำต้อมนะครับ วันนี้นะครับ ผมคิดอยู่ในใจนะครับว่าบรรยากาศแบบนี้ใครเขามาตกปลากันนะครับ มันก็ จะบอกว่านอนอยู่ที่บ้านก็ยังไงยังไงอยู่นะครับมัน มันมันง่อมอะครับมันบอกไม่ถูกครับโอ้ชะโดจิบตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพื้นที่อ่างนะครับ นี่นะครับพื้นที่อ่าง ไม่มีคนเลยนะครับสักคนเลยนะครับ เขาน่าจะพักผ่อนกันนะครับแต่ว่าผมผมเป็นคนง่อมซะด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่านะครับวันนี้จะได้ อะไรบ้างนะครับน่าจะมีตัวให้เล่นกันบ้างแหละครับไม่ก็ ในน้อยก็มีกระสูบให้เล่นนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่านะครับ ไป โย้ย ปลาอย่างดีเลยครับ ทองดีบีเซเว่น ยุ้ย ลึกเอาเรื่องเลยตรงนี้ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ผมดูจาก สภาพน้ำแล้วครับนิ่งโอเคอยู่นะครับ ถ้าแดดออก นิดหน่อยน่าจะมีตัวนะครับ น่าจะพอให้เห็นกันบ้างนะครับจากที่เห็นก็ เป็นปลากายนะครับคายฟองเลยนะครับ ปลาป่าน่าจะ หายากนะครับลองไปหาตรงนี้ดูนะปลาป่า จากที่เห็นขึ้นก็ เป็น นู่นนะครับออกตรงกลางนู่นนะครับ ไปไม่ถึงนะครับ จากที่ผมดูแล้วนะครับ ปลาที่ขึ้นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นปลากายนะครับ เราหาปลาป่าตรงนี้ดูนะครับ เราก็มือใหม่ซะด้วยนะครับ ลงชะโดสักตัวในชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงนะครับสี่โมงเย็น เดี๋ยวสักประมาณอีกชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีอะไรเราก็จะไปตีกระสูบกันนะครับ ก็ใส่ขาสั้นมาด้วยนะครับโอ้ยบาดขาเละเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มันออกไกลนะครับออกตรงกลางนู่นนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นปลากายหมดเลยนะครับ ยืนดูสักพักก็ ไม่เห็นจะมีตัวนะ เดี๋ยวเราไป หน้าอ่างอีกนิดนะโอ้ ดูทางนี้ค่อนข้างแย่เลยนะครับ อย่างเป็นทางเข้าสวนของชาวบ้านด้วยนะครับ รถจะผ่านเยอะหน่อยนะครับ ดีนะครับ ดินยังแน่นอยู่นะครับ นี่ถ้าดินนุ่มๆหน่อยก็จะหล่มเลยนะครับ พอมีหลุมไม่เยอะนะครับ ดินดินเขาแน่นมากเลยนะครับ ตรงนี้ ก็มันจะมีอยู่ตรงที่หนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผม โอ้มันลงได้หรือเปล่านี่ มันจะมีที่ยืนหรือเปล่านะครับ นี่ ผมว่ายุงน่าจะเยอะครับตรงนี้ ต้นไร่นะครับ ตรงนี้ เราต้อง เอาออกสักนิดหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนี้ดูสักแป๊บนะครับ ดูแล้วยุงน่าจะเยอะนะครับ และแล้วเราก็กลับมาที่หมายเดิมนะครับ ตีกระสูบดีกว่าครับ โดไม่รอดนะครับ คันเล็กๆนี่แหละครับ ไว้ใจได้แต่สาย ไม่แน่ใจนะครับ ไมโครจิกก่อนเลยนะครับนี่ โอ้ติด สแน่นเลยนะครับ นี่ไงทุกคนนี่ไง ลงปุ๊บซัดปั๊บเลยนะครับ วันนี้ผมก็ ไม่ได้ เอา ชุดเลี้ยงมานะครับเป็นถัง ผมไม่ได้เอามานะครับนี่ เห็นไหมครับ มีตัวก็โดนนะครับ ก็ วันนี้ก็ปล่อยไปนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นปลาใหญ่กันดีกว่านะครับ อ๋อ เป็นคลื่นเลยนะครับ มีตัวใหญ่อยู่นะครับ เหยื่อเทพของเรา นี่ สวยงาม เช็คเบรกนิดนึง ตึงๆนิดหน่อย เผื่อโดน ไซบึ้มนะครับ นั่นนั่นมีตามนะครับมีตาม เห็นหางแวบๆนะครับ นะ ไปเรื่อย เปลี่ยนเป็น single hook ดีกว่าครับ กลัวติดสวะนะครับ ลองเป็นป๊อปอีกครั้งนะครับป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อปแป๊บ ป๊อปป๊อปแป๊บ ป๊อปป๊อปแป๊บ ใหญ่เลยนะครับ พอป๊อปมาปุ๊บใหญ่เลยนะครับ เห็นไซส์เลยนะครับ โอ้ยนายก็ชอบมาเล่นอยู่ตรงหน้านี่ครับ ตรงนู้นไม่กัด พอจะยกทีไร กัดทุกที และแล้วเราก็ติดฝนจนได้นะครับ พลาดเลยนะครับงานนี้พลาดเลย กลับบ้านครับผม